สวัสดีครับผมก็พบกับรายการ JEEPTECH แกะของลองเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีว่าไฟล์เสียงของคลิปวิดีโอนี้มันเสียไปนะครับผม ก็จริงๆแล้วก็ได้ตัว ไอ ห้า เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ เนี่ยมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็ถามว่าทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้ในการประกอบคอมเซ็ตราคาถูกนะครับผม ก็เพราะว่าหนึ่งนะครับมันตัวนี้มันมีราคาถูกนะครับผม สองก็คือเมนบอร์ดที่ใช้สำหรับตัวนี้มันก็ราคาถูกเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้เราได้ประสิทธิภาพที่ถือว่าพอเหมาะพอควรกับคอมพิวเตอร์ราคาประมาณปานกลางนะครับผม และที่ไม่ได้เลือกใช้ Ryzen เพราะว่าต้องการประกอบคอมแล้วก็ไม่ให้มีปัญหาจุกจิกอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพื่อทำให้คอมที่ผมประกอบให้เนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็เลยเลือกใช้ตัว Intel ที่มันจะ ค่อนข้างจะง่ายกว่า Friendly Use มากกว่านะ ก็ด้วยราคาด้วยอะไรต่างๆนานานะครับ ก็เลยคิดว่าการประกอบ คอมพิวเตอร์ด้วย ไอตัว ซี พี ยู ตัวนี้มันเหมาะสมกับราคาแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นคลิป unbox เล็กๆน้อยๆไปแล้วกันนะครับผม ควรจะได้รู้ว่าข้างในมันมีอะไรอยู่นะครับ ก็อีกเรื่องนึงที่หลายคนสงสัยนะครับ ก็เจ้านายผมก็สงสัยที่เขาให้ผมประกอบคอมนะว่า ทำไมคอม หมื่นห้าพัน ก็ได้ ซี พี ยู ไอ เจ็ด แล้วใช่ไหมครับ ที่จริงแล้วมันเป็น ไอ เจ็ด Gen เก่าครับ ซึ่ง ไอ ห้า Gen เก้า Gen สิบ เนี่ย มันแรงกว่าหลายขุมเลยนะครับผม ดังนั้นก็หลายๆคนถ้าไปเลือกซื้อดูก็อย่าโดนหลอกนะครับว่า เขาให้ ซี พี ยู ไอ เจ็ด มาราคา หมื่นห้าพัน เพราะที่จริงถ้า ไอ เจ็ด Gen ปัจจุบันเนี่ยมันก็ราคา หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับผม ดังนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อพ่อค้าหน้าเลือดแล้วกันนะครับผม ก็แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะ พวกการ unbox อะไรต่างๆนานานะครับผม สำหรับนี้ก็ขอบคุณนะครับ เชิญชมต่อไปได้เลยนะครับ